สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปนี้ของแม่หมอฟางนะคะ วันนี้แม่หมอฟางมากับ ข่าวด่วนที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้คือเรื่องใดนะคะ แม่หมอฟางขอให้ไพ่สำหรับนี้ในการสื่อสารแล้วกันนะคะ ข้อความด่วนถึงคุณนะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานตัวตนของเจ้าของคลิปก่อนเลยแล้วกันนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ที่ปกปักรักษาเพื่อนๆอยู่ค่ะ ขอเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนสามใบค่ะ ว้าว สเต็งได้นะ สเต็งได้ ราศีสิงห์ได้นะคะ ธาตุดินได้ พฤษภกันมังกร จะหนักแน่นในเรื่องของการเดินทาง การเชื่อมั่นในเซนส์สัญชาตญาณตัวเอง การเดินทางไปสู่ ชีวิตข้างหน้า การวางแผนอนาคต การที่เฝ้ามองทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองได้สร้างนั้นเจริญเติบโต นั่นก็มาร่วมด้วยกับการที่ตัวเองต้องวางแผนในการที่จะตัดสินใจลงมือบางสิ่งบางอย่าง หรือมาฟังข่าวดีอย่างเงี้ย บางคนบางท่านกำลังเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง เปิด เปิดแผนที่ชีวิตให้กับตัวเอง เปิดเส้นทางให้กับตัวเองนะคะ โดยมีภายในนี่แหละ เป็น เป็นแรงขับเคลื่อน เป็น passion ในการขับเคลื่อนไปข้างหน้า นิ่งเนาะ ฝึกจิตใจให้นิ่งสงบอยู่ สัมผัสได้ถึงความนิ่ง น้ำนิ่งไหลลึกนะ สัมผัสได้ถึงพลังงานของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เลย <laughs> อำนาจนะคะ คนเป็นแบบคนที่มีอำนาจแล้วเป็น มหาเศรษฐีอ่ะ ตอนเนี้ย แม่หมอฟางกำลังถือไพ่ของเจ้าสัวอยู่ หรือมหาเศรษฐีนะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ต้องใช้ ต้องใช้คำพูดนี้ มั่งคั่งเมตตา กำลังขับเคลื่อนชีวิตของตัวเองให้พุ่งไปข้างหน้า มีใครทำงานบนเรือไหมคะ ทะเลทรายอย่างเงี้ย อ่า อยู่กับสัตว์ รักสัตว์ เลี้ยงสัตว์ อย่างนี้ก็มี ปลูกต้นไม้ก็มี เดินทางชอบขึ้นเขาก็มี ที่จริงเป็นได้ทุกๆลัคนาทุกราศีเลยนะ มาดูข้อความด่วนกันดีกว่า สิ่งที่แม่หมอฟางอยากจะสื่อสารในวันนี้เลยนะ คุณจะเติบโตไปอย่างงดงามในรูปแบบที่เป็นตัวคุณ ไม่มีใครสามารถเร่งกระบวนการได้ และไม่มีใครที่จะสามารถ เอ่อ เพราะผลสุดท้ายแล้วนะ ไม่ว่าครูครูบาอาจารย์ท่านจะสอนอะไร หรือว่าคุณไปได้ยินได้ฟังอะไร ไม่มีใครบอกได้เลยว่าพอคุณไปเจอประสบการณ์จริงนั้นคำพูดนั้นมันมันมันเป็นอย่างไร จนกว่าเราจะได้ไปเจอประสบการณ์จริง หรือบางสิ่งบางอย่างที่เราเรียนรู้มา มันก็อาจจะไม่เหมือนกับที่เราไปเรียนรู้มาเลยด้วยซ้ำทุกๆอย่างมันอยู่ที่เราได้เรียนรู้และระยะเวลา ในการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ว่าจะไม่เข้มแล้วเนาะแต่ก็มีพลังงานนี้เข้ามาด้วย ข้อความด่วนถึงคุณวันนี้คือข้อความใดคะ ข้อความด่วนถึงคุณ The Lover Six of Pentacles สี่ถ้วย อืม ยังขึ้นนะคะ อัศวินเหรียญนะ อืม สอง เดวิลก็มา สองอะสามค่ะ เด็กถือถ้วย สี่ไม้ คุณกำลังขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า คุณกำลังขับเคลื่อนแล้วก็กำลังผ่านข้อความด่วนในวันนี้นะคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาของมิติพลังงานที่ดึงดูดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คู่ เนาะรวมถึง เอ่อ สังคมครอบครัวเพื่อนอย่างนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มันมีการหยิบยื่นความช่วยเหลือมาหาคุณ แต่มันมีการที่คุณเพิกเฉยในสิ่งที่เขาให้สายสัญญาณมา คุณได้รับสัญชาตญาณมาแล้วก่อนหน้านี้ลองไปมองดูนะ ลองหันกลับไปฟังดูนะคะว่าข้างในเขาติดต่อหรือว่าเชื่อมโยงอะไรให้คุณได้รับรู้ เพราะข้อความด่วนในวันนี้เลยก็คือ คุณได้รับการ support ได้รับการช่วยเหลืออยู่เสมอเลย ให้คุณได้หลุดพ้น ให้คุณได้พบเจอสิ่งที่ใช่ สิ่งที่คุณปรารถนา และก็ความสัมพันธ์ต่างๆ ในรูปแบบต่างๆ คุณได้รับความช่วยเหลือตลอดเวลาเลย เหมือนจะตัดบทให้ตัวเองอยู่ในกรอบอะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ในสิ่งที่แม่หมอฟางสัมผัสได้ ขอให้คุณ ออกมาจากปม มันมีปมบาดแผลบางสิ่งบางอย่างที่ที่มันลึก มันหรือมันมีความคิดความรู้สึกที่มันฝังลึกในใจคุณอะ เกี่ยวกับอะไรก็ตาม เกี่ยวกับด้าน dark ก็ตาม เกี่ยวกับสิ่งยั่วยุ อะไรก็ตามที่มันเข้ามา ผลสุดท้ายแล้วขอให้คุณฟังเสียงที่อยู่ในใจของคุณ เซนส์สัญญาชาตญาณของคุณนี่แหละที่มันจะเป็นเสาหลักปักให้คุณขับเคลื่อนตัวเองไปสู่ข้างหน้า นี่คือสิ่งที่แม่หมอฟางอยากจะสื่อสาร เชื่อในใจตัวเอง เชื่อในเซนส์ตัวเอง เชื่อในธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวคุณเอง นี่คือเข็มทิศ นี่คือแผนที่ในการใช้ชีวิตของคุณ ท้ายที่สุดแล้วทุกๆคนจะมองเห็นในสิ่งที่ตัวเองตามหาเสมอ นี่คือสิ่งที่แม่หมอฟางอยากจะพูด บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้สามารถเปลี่ยนได้นะปัจจุบัน ขอให้คุณเชื่อในเรื่องของจังหวะและเวลา นะคะ เพราะทุกสิ่งทุกๆอย่างมันจะขับเคลื่อน ไปตามทิศทางลม ทิศทางของ สิ่งเร้า ทิศทางของการขับเคลื่อนการกระทำการแอคชั่น ความคิด มันจะถูกกัดเกลา มันจะถูกหล่อหลอม จนคุณจะเข้าไปสู่ความ เป็นตัวคุณในท้ายที่สุด คุณจะค้นพบรูปแบบการใช้ชีวิตที่เป็นตัวคุณในท้ายที่สุด ทุกๆเหตุการณ์อะที่มันเกิดขึ้นมา เป็นเพราะว่า คุณเป็นคนวางแผน ถ้าลึกไปเลยนะ คุณเป็นคนวางแผน จักรวาลจัดสรรก็ได้ คุณเป็นคนวางแผนมาตั้งแต่แรกแล้วว่าคุณจะต้องมาเจอสถานการณ์นี้ คู่รักแบบนี้ อ่า เพื่อนร่วมงานแบบนี้ ครอบครัวแบบนี้ ลูก แบบนี้ อย่างนี้เลย คนรัก แบบนี้ คุณเป็นคนวางแผนมาแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมาเพื่อ ช่วยคุณ ต้องพูดอย่างนี้ เป็นเพราะว่ามาช่วยคุณ ขอให้คุณมองเห็น คุณค่า ตรงนี้ที่มันเกิดขึ้น ช่วงเวลาที่มันเจ็บปวดหรือทุกข์ทรมานอะไรก็ตาม ผลสุดท้ายแล้วมันจะมี ความรู้สึกหรือมีเหตุนัยยะใด ที่มันซ่อนอยู่ ทุกๆรอยปม รอยแตกร้าว มันมีอีกด้านหนึ่งเสมอ อยู่ที่ว่าคุณจะมีทิศทางและมุมมองอย่างไรกับทิศทางนั้น นะคะ ประมาณนี้เนาะ คนที่ฉุดรั้งตัวคุณเองก็คือ ความ ความรู้สึกอยากแบ่งปันจนลืมว่าตัวเองจะต้องออกมาจากตรงนั้นก่อนอะ เนี่ยคือสิ่งที่อยากบอก คุณจะต้องพาตัวเองออกจากทุกๆสภาวะที่คุณเจอ แล้วคุณจะค้นพบว่า เฮ้ย นี่นี่แหละมันคือเส้นทางของเรา นี่นี่แหละ อย่าเพิกเฉย ต่อเสียงเรียกร้องภายใน อย่าเพิกเฉยต่อสัญชาตญาณที่มาบอกทางให้กับคุณ เพราะเส้นทางและสัญชาตญาณที่เขาไกด์มา ครูครูบาอาจารย์ท่านไกด์มา เขาจะพาคุณไปสู่เสาหลัก แล้วเขาเรียกว่าไง ความมั่นคงทางด้านจิตใจจิตวิญญาณ และการขับเคลื่อนในการใช้ชีวิต นะคะ แล้วมาดูกันว่าสิ่งที่คุณควรรู้มากที่สุดในตอนนี้คืออะไรอีกคะ อืม ยอมรับในการเติบโตของชีวิต ยอมรับในเส้นทาง จงกล้าที่จะชัดเจนกับตัวเอง ท้ายที่สุดแล้วอะ คุณโกหกตัวเองไม่ได้ ต้องใช้คำพูดนี้นะ ปกปิดใดแล้วก็ปกปิดตัวเองไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นปกปิดตัวเองในการที่จะหาเส้นทางนำมาของ ของ ความสัมพันธ์ที่ดีทางด้านการเงินก็ตามนะ สอง The Lover มันคือความสัมพันธ์เนาะ แล้วสองถ้วยมันก็เป็นความรักได้ด้วย ความรักความสัมพันธ์ได้ด้วย ความรักความสัมพันธ์คนในครอบครัวคลิปนี้เป็นคลิปรวมนะคะ ลองแตะแขนงแล้วก็เดี๋ยวแม่หมอจะย่อยให้ฟัง ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณต้องละทิ้งอดีตเก่าๆของคุณให้ได้ก่อน วางปมบาดแผลให้ได้ก่อน แล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นอีกทิศทางหนึ่ง ขอให้คุณผ่านบททดสอบครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ จะสังเกตได้เลยว่าสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ถ้าคุณ vibration สูงนะ แฮปปี้สดใส แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามัน drop ลงอ่ะ มันจะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์ใดทำให้มีปากมีเสียงกัน และถ้าคนที่เริ่มมันจะมีความสัมพันธ์ที่มันผุดเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ครั้งเก่า หรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเข้ามาในรูปแบบของ บุคคลอื่นเนี้ย เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเอออบอุ่นอ่ะ นี่คือบททดสอบ อยู่ที่ว่าคุณจะมีมุมมองตรงนี้อย่างไร เขามาทดสอบใจคุณเหมือนกัน ถ้าคุณมองเขาเป็นกัลยาณมิตรคนหนึ่ง ทุกๆทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมันก็จะราบรื่นแล้วมันก็ไปได้ มันอยู่ที่สภาวะจิตใจ มันอยู่ที่เจตนาของคุณ นี่คือการทดสอบ อย่าเพิ่งบ่นว่าตัวเองเจออะไร แล้ว แล้วในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีทางด้านการเงินเนาะ ในตอนนี้ ให้ยอมรับอะ แล้วก็เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองออกมา ถ้าคุณอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีทางด้านการเงิน คุณจะต้องมีการพัฒนาตัวเอง ให้มีความเชื่อมั่นว่าฉันนี่แหละมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ คุณต้องเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจ ไปทำความเข้าใจแล้วมีความสัมพันธ์ที่ดีทางด้านการเงินก่อน มีมุมมองที่ดีทางด้านการเงินก่อน ไม่ว่าเราจะถูกปลูกฝังในวัยเด็กมายังไงก็ตาม ให้มีความเชื่อในรูปแบบที่บุคคลอื่น หรือบุคคลในครอบครัวเขาหล่อหลอมเรามา ท้ายที่สุดแล้วคุณจะต้องฟังเสียงภายในของใจของคุณว่า ความสัมพันธ์ที่ดีทางด้านการเงินของคุณคืออะไร คุณจะต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้เงินมา คุณก็จะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าถ้าคุณมีความคิดแล้วก็ความรู้สึกที่ว่า ฉันสามารถทำงานน้อยแล้วได้มาก แล้วมันคือทางใดล่ะ มันก็ต้องมีการจัดระบบแล้วก็วางแผน เงินมีใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดนั่นแหละค่ะ คือความที่รู้สึกว่ามั่งคั่งแล้วมั่ง ต่อให้คือสมมติว่าคุณจะมีเงินในบัญชี หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทนั้นจะไม่ลดเลย ต่อให้คุณจะใช้ไปเท่าไหร่ก็ตาม คุณจะ มีเท่าไหร่ก็ตาม มันก็จะกลับไม่ลดเลย แต่เขาเรียกว่าไง มัน มันไม่ลด มันจะมีมาเติมเสมอ มันจะมีมาเติมเสมอ มันเป็นอย่างนั้น นี่คือความมั่งคั่งเหลือเฟือที่ไม่มีที่สิ้นสุด อยู่ที่ว่าคุณจะมีเงินเก็บแล้วคุณไม่กล้าใช้อ่ะ มันก็อีกเรื่องนึงเลยนะ และความสัมพันธ์ที่ดีทางด้านการเงิน ซึ่งคุณจะต้องยอมรับก่อน ว่าเอาจริงๆแล้วเรามีปมอะไรทำไมเราถึงเชื่อไม่ได้อย่างสุดจิตสุดใจว่า ว่าเราจะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้ ทั้งๆที่พลังงานของตัวตนของคุณเป็นคนที่ หนักแน่นมากๆนะ แล้วจริงๆแม่หมอฟางก่อนอันนี้เปิดอีกคลิปหนึ่งแล้วให้ความรู้สึกว่า มันเปิดต่อไม่ได้ เพราะมันต้องมาคลายปมก่อน หลังจากนี้ต่อไปคุณจะได้รับสิ่งดีๆ หรือสิ่งมหัศจรรย์หรือพรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คุณไปเป็นตัวตนที่เป็น The Empress อะค่ะ แต่ก่อนการที่คุณจะไปอย่างนั้นอะมันมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง mind mindset อะมุมมอง มุมมอง เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนที่เข้ามาฟังแม่หมอฟางในวันนี้ คุณมี mindset ที่แบบ ไม่ได้รู้หรอก อาจจะไม่ได้รู้ มันอาจจะลึกไปในจิตใจเลยก็ได้นะ ว่าเรามีมุมมองที่ไม่ดีทางด้านการเงิน คนรวยหาเงินมาจากธุรกิจผิดกฎหมาย คนรวยหาเงินมาได้มัน คุณลองวางลงก่อน เอาสิ่งสิ่งนั้นออกไปก่อน แต่ละคนแต่ละท่านมีรูปแบบไม่เหมือนกัน มีการใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน มีบุญ บุญทำกรรมแต่งที่ไม่เหมือนกัน ตัวเราไม่ใช่ไม้บรรทัด ไม่ต้องวัดกับใคร เรา เรามากลับมามองที่ตัวเรา แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่า ว้าว ชีวิตเรามันพรั่งพร้อมอยู่แล้วนะ แล้วมันสามารถดีได้มากกว่านี้ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ย่อมได้ตามระดับพลังงานของเพื่อน ตามวัตถุประสงค์ของเพื่อนเลย จะมาเพื่อหลุดพ้น จะมาเพื่อใช้ชีวิต จะมาเพื่อช่วยเหลือ จะมาเพื่อทำอะไรก็ตาม ท้ายที่สุดแล้วขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะได้เติบโตไปเป็นในรูปแบบที่คุณรู้สึกว่าคุณ คุณทำสิ่งนี้แล้วคุณมีความสุข คุณอยู่แบบนี้คุณมีความสุข คุณรู้สึกว่าคุณอุดมสมบูรณ์ แล้วคุณรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยนี่แหละ มันเป็นชีวิตที่เส้นทางที่ มันคือแก่นแท้ของการใช้ชีวิตของคุณจริงๆ ขอให้คุณรับฟังเสียงเรียกร้องภายในของคุณ และให้คุณ กลับมาเกาเนาะ กลับมาเกา ความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว คนรัก การเงิน วัตถุ สิ่งของก็ตาม มันเป็นความสัมพันธ์หมด สิ่งที่อยู่ใกล้ๆเราจะเป็นแรงสะท้อนตัวเราเสมอนะคะ เจ้าของคลิป วันนี้ก็จะเป็นข้อความประมาณนี้ ก็คือให้มีมุมมอง mindset กับความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็คลายปม เป็นการที่มีมุมมองความสัมพันธ์เพื่อปลดล็อกตัวเองจากสิ่งที่มันมา ขัดขวางคุณไม่ให้ไปเติบโต ไม่ให้ไปข้างหน้า มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ ที่ขวางคุณไว้ ก็คือความรู้สึกที่ไม่ดีต่อความสัมพันธ์ครั้งเก่า ความสัมพันธ์ทางด้านการเงิน ความสัมพันธ์ต่อครอบครัว ความสัมพันธ์ต่อเรื่องการงานอย่างเงี้ย ถ้าเกิดสมมติว่าเราวางได้ energy มันจะเปลี่ยนทิศทาง ก็คือพลังงานนั่นแหละ energy ก็คือพลังงานเนาะ พลังงานมันจะเปลี่ยนทิศทางทันทีนะคะ ขั้วมันจะเข้ากันได้ นะ มันจะไม่มีแรงต้าน คุณจะต้อง balance ไม่อย่างนั้นต่อให้คุณเปลี่ยนคนรัก มันก็ยังไปมี energy เหมือนเดิมอะเหมือนหนีเสือปะจระเข้อะค่ะ มันก็จะเป็นแบบเดิมเพราะคุณมีความกลัว คุณมีความคิด คุณมีความรู้สึก ที่มันอยู่ฝังลึกในใจแบบนั้น มันก็เลยยังดึงดูดอยู่เพราะคุณคลายปมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ได้ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ต่อเรื่องการงาน ว่าไม่ชอบเลย บุคคลในที่ทำงานเป็นอย่างนี้ มันมันมันไม่โอเคเลย เข้ากันไม่ได้ ขอเปลี่ยนงาน พอเปลี่ยนงานปุ๊บก็ไปเจอคน เพราะว่ามีปัญหาคนใช่ไหม ไปมีคนที่นิสัยใจคออย่างนี้ เพราะคุณไปยึดกับบุคคลรอบข้าง แล้วในเรื่องงานรู้สึกว่างานตรงนี้มันมันมันไม่โอเคเลย เพราะว่าอะไรนู่นนี่นั่น คุณก็มีเหตุผลเยอะแยะมากมาย แล้วก็ค้นหางานไปสมัครงานอีก แต่ไม่ได้ถามตัวเองเลยนะ เร่งรีบอะไรเงี้ย เร่งรีบ มองไม่เห็นสิ่งที่มันหยิบหยิบยื่นสิ่งล้ำค่าหรืออะไรก็ตาม ก็จะไปเจอรูปแบบ pattern เดิมๆ คุณจะเจอ pattern เดิมๆตลอด ในเรื่องความสัมพันธ์การเงินเช่นกัน ถ้าคุณพะวงหน้าพะวงหลังก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่ไม่ใช่ให้คุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะ คุณต้องมีการวางแผน แล้วคุณก็เชื่อใจตัวคุณเองอ่ะ คุณต้องเชื่อใจตัวคุณเองว่าคุณสามารถที่จะบริหารจัดการการเงินของคุณได้เป็นอย่างดี นั่นนั่นแหละคือการตั้งมั่นแล้วเชื่อสุดจิตสุดใจว่าเราสามารถทำได้แล้วก็ไปได้ นะคะ และท้ายที่สุดเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันอยู่ที่เนี่ย ตอนเนี้ย ปัจจุบันตอนเนี้ย แปลว่าคุณไปเจอเหตุการณ์ต่างๆมา เพื่อที่คุณได้เติบโตไปอีกขั้น คุณจะได้เติบโตไปอีกค่ะ ต้นไม้ย่อมได้เบิกบานแล้วก็เติบโต คุณจะเติบโตไปในทิศทางใดก็ตาม ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณเนี่ยจะฝังลึก รากลงไปได้อย่างแน่นอน แม้ช่วงแรกต้นไม้ของคุณมันจะไม่ได้แข็งแรงมากนัก นานวันเดือนปีเข้า ต้นไม้ของคุณก็ได้รับ ธาตุทั้งหมด ที่ทำให้ต้นไม้นี้ได้รับการเจริญเติบโต คุณก็จะเป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโต ไปในรูปแบบที่ตามพันธุ์ ที่คุณได้เพาะปลูกเลย นะคะ หรือเมื่อตามเมล็ดพันธุ์ของคุณเลย นะ คลิปนี้ก็เป็นข้อความด่วนที่ เชื่อว่าหลายๆคนจะปลดล็อกในเรื่องของความสัมพันธ์หลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวเองพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้น เปิดเส้นทางให้ตัวเองมากยิ่งขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้น มีมุมมอง mindset ที่ ดียิ่งขึ้นให้กับตัวคุณเอง ท้ายที่สุดแล้วก็เพื่อตัวคุณเอง ตัวเพื่อนๆเองที่เข้ามารับชมคลิปของแม่หมอฟางในวันนี้ เพราะคุณจะได้ปลดล็อกในทุกๆด้านของชีวิตนะคะ ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เชื่อ เชื่อว่าจะได้ไกด์ให้กับเพื่อนๆเยอะมาก วันนี้เป็น energy ของการที่ คลายปมกันก็แล้วกัน คลายปมกันนะ เพื่อนเล่าเรื่อง เพื่อนเล่าเรื่องว่า เออ เธอ เป็นแบบนี้มาก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย มัน มันมีวิธีนะ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะมาเจอคลิปของแม่หมอฟางตอนไหนแค่นั้นเอง นะคะ คุณอาจจะมาเจอคลิปแม่หมอฟางหลังจากที่คุณผ่านแล้วก็เป็นไปได้ ถ้าตอนนี้คุณยังไม่เปิดใจในการที่จะ ปรับเปลี่ยน energy แต่ก็ขอให้เชื่อมั่นไว้ว่าเราอะ ตั้งมาแล้วว่าเราอะจะ จะเจอเหตุการณ์นี้ก่อน แล้วเราถึงได้ตื่น แล้วก็ค่อยมีคนมาบอกทีหลังว่ามันมักจะเป็นอย่างนี้ มันมักจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ โดยส่วนใหญ่เนาะ แต่ละคนแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกัน เจอประสบพบเจอเหตุการณ์แต่ละอย่างก็แตกต่างกันไปนะคะ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้จริงๆนะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เติบโตแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน จงเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำ จงเชื่อมั่นในเซนส์สัญชาตญาณของตัวคุณเองนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านไม่เหมือนกัน ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร มีรอยยิ้มแล้วก็สดใส ทานอาหารให้อร่อย นอนให้เต็มอิ่ม พักผ่อนให้เพียงพอ และทำในสิ่งที่เราทำได้ก่อนนะคะ แล้วชีวิตของคุณ คุณจะค้นพบได้ว่ามัน มันยอดเยี่ยมอยู่แล้ว มันยอดเยี่ยมอยู่แล้ว คุณอยู่ถูกที่ถูกเวลาเสมอนะคะ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้จริงๆ สวัสดีค่ะ